สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MISTERBOAT กันอีกแล้วนะครับก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปนะครับผมฝากกดติดตามช่อง MISTERBOAT กันด้วยนะครับผมกดติดตามกันตรงนี้เลยนะครับแล้วก็นะฮะตอนนี้ MISTERBOAT นะครับผมมีเพจใน Facebook ด้วยนะครับผมเข้าไปใน Facebook ที่ช่องค้นหานะครับผมพิมพ์คำว่า MISTERBOAT เข้าไปเลยนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วกดค้นหาเลยครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้กดคลิกเข้าไปที่เพจนะครับผมแล้วก็กดถูกใจเพจกันด้วยนะครับผมกดติดตามกันด้วยนะครับผมในเพจนะฮะจะมี stream สดนะครับผมในเกม ROV นั่นเองนะครับผมส่วนใครมีปัญหาในการลง mod หรือว่าการทำเกม GTA เนี่ยก็ทักมาในข้อความเพจกันได้เลยนะครับผม วันนี้นะฮะมันอยู่ใน GTA ออนไลน์กันนั่นเองนะครับผมมาทำตามกระแสกันบ้างดีกว่านะครับผมตอนนี้นะครับผมได้มีกระแสมาอยู่พักหนึ่งแล้วถือว่าเป็นพักใหญ่แล้วแหละนะครับผมแต่ก็ยังไม่ ถือว่าเบาบางลงสักเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้นะครับผมใน GTA ออนไลน์เนี่ยมีกระแสขึ้นมาก็คือว่ามีเอเลี่ยนนะครับผมมาบุกป่วนในเซิร์ฟออนไลน์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายลุมกระทืบหรือว่ายิงหรือว่าฆ่าแกงกันต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก NPC ที่อยู่ในเมืองหรือว่าจะเป็นตัวละครผู้เล่นออนไลน์ด้วยกันนั่นเองนะครับผมซึ่งกระแสนี้เนี่ยมันก็มีตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับผมแต่ว่ากลับมาเป็นกระแสครั้งหนึ่งนะครับผมก็เพราะในเดือนเมษาที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมนะฮะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้มีการแต่งตัวเป็นเอเลี่ยนนั่นเองนะครับผมสีเขียวนะฮะได้ออกมาทำร้ายนะครับผมสร้างความปั่นป่วนภายในเมืองนั่นเองนะครับผมจนกลายเป็นการโจมตีผู้เล่นอื่นโดยแบบที่ว่าไม่เลือกหน้ากันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ก็มันจะมี เขาเรียกอะไรนะเอเลี่ยนอีกกลุ่มหนึ่งนั่นเองนะครับผมเป็นเอเลี่ยนอีกกลุ่มหนึ่งที่มาต่อต้านเอเลี่ยนเขียวคือเอเลี่ยนม่วงนั่นเองใช่ป่ะนะฮะก็ออกมาแต่งชุดเป็นเอเลี่ยนสีม่วงนะแล้วก็มา เขาเรียกว่าเป็นแก๊งที่ต่อต้านเอเลี่ยนเขียวนั่นเองเป็นแก๊งคู่อริกันนะครับผมเอามาตีกับแก๊งเอเลี่ยนเขียวนั่นเองนะครับผมผู้เล่นบางคนเนี่ยก็เริ่มที่จะไล่ล่ากลุ่มที่ใส่ชุดเอเลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเลี่ยนกลุ่มไหนนะครับผมที่ออกมาแบบว่าปั่นป่วนกันออกมาป่วนออกมาเกรียนกันนั่นเองนะครับผมในเซิร์ฟ GTA ออนไลน์นะฮะโอเคนะครับผมก็นี่ก็เป็นแบบว่าเรื่องย่อสั้นๆนะฮะสำหรับเจ้าประวัติของ กลุ่มเอเลี่ยนสีเขียวนี้นะครับผมก็ไปหาดูกันนะครับผมว่าใครเป็นคนริเริ่มหรือใครเป็นคนหรือว่าใครที่เป็นเจ้าของกลุ่มหรือว่าอะไรเนี่ยก็ลองไป search กันดูในอินเทอร์เน็ตนะครับผมส่วนสำหรับวันนี้เนี่ยทางช่อง MISTERBOAT ของเราเนี่ยจะพาท่านผู้ชมหรือว่าผู้เล่น GTA ออนไลน์ทุกท่านนะครับผมที่ สงสัยว่าเอ๊ะ จะเอาชุดเอเลี่ยนนั้นมาจากไหนนะครับแล้วเราจะใส่ได้อย่างไรนะฮะเมื่อเราใส่แล้วจะมีคนมารุมประชาทัณฑ์เราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมได้อยู่เซิร์ฟคนเดียวนะจะได้ไม่มีใครมาก่อกวนตอนผมเนี่ยทำคลิปนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวผมพาไปหากันเลยดีกว่านะครับผมว่าเจ้าชุดเอเลี่ยนเนี่ยเอามาจากไหนเอามายังไงแล้วเราจะ โดนรุมกระทืบหรือเปล่าอันนี้ให้คุณผู้ชมนั้นนะครับได้ลองนำเอาไปใส่ดูนะครับผมแล้วลองไปเดินเล่นในเมืองกันดูว่าจะโดนรุมประชาทัณฑ์จากประชาชนคนธรรมดาผู้เล่นออนไลน์ต่างๆหรือเปล่านะครับผมที่หมั่นไส้เจ้าเอเลี่ยนเขียวหรือว่าเอเลี่ยนม่วงนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเริ่มจากวิธีขั้นตอนแรกง่ายๆเลยครับผมท่านผู้ชมนะฮะเราเปิด map ขึ้นมาฮะแล้วก็เราเลือกร้านเสื้อร้านใดสักร้านหนึ่งนะครับผมที่อยู่บนแผนที่นั่นเองนะครับแล้วเราก็ไปร้านเสื้อนั้นนะครับผมโอเคผมขอเลือกร้านที่ใกล้ๆแล้วกันนะฮะตรงนี้รู้สึกจะใกล้ที่สุดแล้วใช่ไหมโอเคนะฮะเราก็ขึ้นรถ ของผมเองนะฮะคันนี้เป็นรถคันแรกที่เล่นเกม GTA แล้วก็ซื้อมาเลยนะครับผมคันนี้นะฮะเป็นรถคันแรกนั่นเองนะครับผมไปเราไปที่จุดร้านขายเสื้อที่เรามาร์กกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราถึงหน้าร้านเสื้อแล้วนะครับเราก็เข้าไปกันเลยนะฮะเดินไปอย่างหล่อๆเลย สวัสดีจ้า กระตุกเล็กน้อยนะ <laughs> เป็นอะไรวะ โย่ นะฮะวันนี้เดี๋ยวผมที่หน้าผากมันทำไมมันฝังหน้าผากขนาดนั้นวะ <laughs> นะฮะโอเคครับผมเราจะเปลี่ยนหนุ่มหล่อที่มีรอยสักตรงกลางหน้าอกแล้วก็ที่แขนเป็นรูปผู้หญิงแบบเซ็กซี่เลยนะฮะโอเคเราจะเปลี่ยนเป็นเอเลี่ยนเขียวกันนะครับผมทำไงเราไปดูกันเลยนะครับผมอย่างแรกนะฮะ เห็นที่สังเกตที่มุมซ้ายบนไหมครับผมมันจะขึ้นว่าให้กด E นะครับผมเพื่อเลือก outfit นะครับหรือว่าชุดของเรานั่นเองมาที่เคาน์เตอร์เลยนะฮะกด E เข้าไปนะครับผม โอเคตอนนี้เงินมีอยู่ประมาณ 1,800,000 นะครับผม เราก็มาดูในส่วนของด้านซ้ายมือจะเป็น outfit ใช่ป่ะเราเลื่อนลงมาเลยครับผมเลื่อนลงมานะฮะ ปั๊บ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 ยังไม่เจอยังไม่เจอ อยู่ไหนเอ่ยนี่อยู่ลำดับที่48นะครับผมลำดับที่48นะฮะเราก็ กด enter เข้าไปนะครับผมใน Outfit Arena War นั่นเองนะครับผมแล้วก็เราไม่ต้องเลื่อนไปที่ไหนเลยฮะไม่ต้องเลื่อนนะครับผม เข้าไปที่ Body Suit นะครับผม Body Suit นะฮะ enter เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม คุณก็จะเห็นชุดเอเลี่ยนต่างๆมากมายนะครับผมหรือมันจะเป็น หรือมันอาจจะเป็นชุดอื่นก็ได้นะครับผมแต่ว่าเราก็ เพราะว่าชุดมันจะดูเหมือนเอเลี่ยนนะครับผมนี่ไงนี่จะเป็นแบบว่าชุดเอเลี่ยนที่เราตามหากันนะครับผมเห็นไหมครับแต่ว่ามันยังล็อกใช่ไหมครับผมเพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผมคิดนะเราต้องไปเล่นในโหมด Arena War นะครับผมเพื่อเราจะได้ปลดล็อกชุดนั่นเองแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ไปเล่นโหมด Arena War เราจะทำยังไงล่ะ นะครับเราสามารถปลดล็อกได้โดยใช้เงินนะครับผมเห็นด้านล่างป่ะครับมันเขียนว่า unlock this item for purchase นั่นแหละนะครับผมหรือว่า buy now นะครับผมbuy now ซื้อเดี๋ยวนี้ for 358,000 เหรียญนั่นเองนะครับผม เราไม่ต้องเข้าไปเล่น Arena War ด้วยซ้ำนะฮะโดยที่เรามีตังค์ใช่ไหมเพราะว่าคนรวยเนี่ยมีตังค์จะทำอะไรก็ได้ เรากด enter เลยเพื่อ unlock นะครับผมกด enter หนึ่งครั้งมันจะถามว่าคุณแน่ใจไหมที่จะปลดล็อกไอ้ชุดนี้เนี่ยตอนนี้นะครับโอเค เราก็แน่ใจแล้วกด enter ซ้ำอีกที จึ๊กเรียบร้อยเห็นมุมขวาไหมครับเงินผมหายไปแล้ว 350,000 นะฮะ โอเคตอนนี้เราก็ปลดล็อกเรียบร้อยเราได้ทำการซื้อมันเรียบร้อยมาดูกัน นี่ครับผมชุดเอเลี่ยนของเราได้มาแล้วนะครับผมดูหน้าตานะ <laughs> ก็กวนอยู่นะออกจะกวนๆหน่อยๆนะครับผมออกไปป่วนเมืองนะฮะโอเคครับผมแค่นี้ท่านผู้ชมก็จะมีชุดเอเลี่ยนที่เขาเป็นแบบว่าสุดแก๊งเกรียนๆนะครับเอาไปเล่นกับเพื่อนได้เลยครับผมมาแต่งตัวกันหลายๆคนแล้วไปป่วนเมืองแต่ว่ามันก็จะไม่ดีนะไปเกรียนเขาไปป่วนเขาทั้งที่เขาแบบว่าบางทีเขาทำCEO อะไรกันอยู่นะฮะก็เอาเป็นว่าดูผมแล้วให้รู้แล้วกันว่าชุดนี้มันเอามาจากตรงนี้นะครับผมไม่ต้องไปเกรียนไม่ต้องไปอะไรกับใครนะฮะก็สงสารคนอื่นเขานะนะครับผมแต่ว่าก็ต้องระวังด้วยนะเผื่อจะโดนรุมประชาทัณฑ์หรือว่าจะโดนรุมยิงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมเกิดปุ๊บตายปั๊บเกิดปุ๊บตายปั๊บนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับชุดเจ้าเอเลี่ยนเขียวชุดนี้นะครับผมเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะครับผมโดยที่คุณผู้ชมมีตังค์ในเกมแค่ 358,000 คุณผู้ชมก็ได้ชุดเอเลี่ยนเขียวที่มันเป็นกระแสเป็นประเด็นกันมาในพักใหญ่ๆแล้วแหละนะครับผมเกรียนๆนี้นะครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม